ได้เวลาไปสำรวจความคิดเห็นของวัยรุ่นหน้าตาดีที่ตลาดนัดอาร์ตบ็อกไทยแลนด์กันแล้ว ไปกันเลยครับ
คิดว่าไม่ได้อะค่ะ มันแบบเป็นเรื่องไม่ค่อยดีทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงฝนว่าทำได้นะ ด่าแบบให้มีมารยาทหน่อยอะค่ะทำอะไรให้คิดให้ดีก่อนที่จะทำ
ก็สามารถทำได้แต่ว่าต้องไม่รุนแรงเกินไป คือเป็นได้แค่การแสดงความคิดเห็น ไม่ควรระบุเจาะจงหรือใช้คำหยาบคายค่ะ
ที่จริงแล้วมันก็ทำได้ มันอาจจะเหมือนเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่สามารถแสดงตัวตนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเป็นการระบายอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะ ความรู้สึกของคนเราไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่ใครจะเอามาต่อว่าด่าทอกันค่ะ ด่าเราผ่านแป้นพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ มันกระทบกระเทือนจิตใจของเราอย่างมากๆเลยนะคะ
ทำได้ครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นนะผมไม่ว่าจะเป็นทั้งโลกออนไลน์หรือเป็นออฟไลน์นะครับอยู่ที่ว่าวิจารณญาณแต่ละคนว่าจะใช้สื่อของตัวเองเนี่ยในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีครับ
ทำได้นะครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ไม่ค่อยชอบครับ ส่วนตัวนะ ใช้วิจารณญาณด้วยครับ
ทำได้แต่ไม่ควรทำครับ คุณอาจจะไม่รู้ความจริงของเขาก็ได้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเรารู้จักการใช้เน็ตที่ดีพอไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปว่าคนอื่น คุณก็ปลอดภัยคุณก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
รักคืออะไร